ที่บอกว่าต้องละทิ้งอกุศล นะและกุศล กุศลตอนไหนละอย่างไร ละกุศลตอนไหนละอย่างไรอ๋อ ถึงนิพพานแล้วถึงที่หมายแล้วค่อยละ แต่ยังไม่ถึงอย่าเพิ่งละสร้างไว้ก่อนพุทธเจ้าเปรียบด้วยพ่วงแพ เรือแพเนี่ย บุรุษเนี้ยอยู่ฝั่งนี้มีอันตรายฝั่งโน้นปลอดภัย เขาต้องเพียรพยายามไปด้วยมือ เขาต้องเพียรพยายามที่จะเอากิ่งไม้และหญ้าแห้งรวบรวมมาทำเป็นเรือแพ แล้วเพียรพยายามไปด้วยมือและเท้าทั้งสองข้าง แต่เมื่อบุรุษนั้นถึงฝั่งที่ปลอดภัยแล้วเนี่ย บุรุษคนนั้นจะแบกแพแบกเรือทูลไปบนหัวแบกขึ้นบ่าไปด้วยไหม สาวกก็บอกว่าไม่เอาแล้วทำไงกับแพก็ทิ้งไว้ตรงนั้น บอกก็ฉันใดก็ฉันนั้นธรรมะที่พระองค์แสดงทั้งหมดเปรียบด้วยพ่วงแพ เมื่อถึงวิมุตติแล้วก็โยนทิ้งหมด จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงสิ่งที่มิใช่ธรรม อาธรรมหรือไม่ใช่ธรรมะโยนทิ้งก่อนเลยอันดับแรก ดังนั้นอกุศลทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นในใจรีบละรีบทิ้งให้ไวที่สุดอย่าผูกติดเอาไว้พระบางองค์บอกว่าอย่าไปดับอย่าไปดับเดี๋ยวไปกดไปข่มไปอะไรมันโอ้โหนี่ขัดกับคำพุทธเจ้าอย่าง เต็มๆเลย อกุศลเนี่ยต้องรีบดับให้ไวที่สุด พุทธเจ้าเปรียบเหมือนอะไรบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะต้องรีบดับ ฉันใดก็ฉันนั้นอกุศลเกิดขึ้นในใจต้องรีบดับไม่ใช่เลี้ยงมันไว้เอาอย่างนี้คุณก็มีวิหารธรรมอยู่ด้วยอกุศลนะสิใช่ไหมเออเลี้ยงอกุศลไว้นานๆเจริญด้วยอกุศลเอาเสพครบมากเป็นยังไงเกิดอนุสัยความเคยชินเนี่ยหนักไปเลย แล้วโยมดูนะมีคนสอนอย่างนี้เยอะด้วยนะ แล้วก็มีญาติโยมเนี่ยที่ทำอย่างนี้เยอะด้วย เห็นไหมว่าการไม่ใช้คำของพระตถาคตนะมันเกิดความเสียหายขนาดไหน จะเกิดผลเสียต่อมหาชนเป็นจำนวนมาก เนี่ย ขณะที่คนธรรมดาคิดเรื่องอะไรอยู่ภพชาติเกิดแล้ว พระหลานคิดเป็นภพชาติไหมเป็นภพชาติเหมือนกันแต่ไม่มีอวิชชา เป็นปฏิจจสุบาทที่ไม่โยงไปถึงอวิชชานะเราไปดูให้ดี นอกจากการเจริญอานาปานสติทำให้เกิดสมาธิเก้าระดับมีวิธีอื่นอีกไหม มีเยอะแยะนะไปดูเอาเองนะอ่า ในจากพระโอษฐ์ห้าเล่ม มรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่โดยไม่ต้องฝึกอานาปานเลย มีสิทธิบรรลุไหม มีมันมีวิธีเยอะนะแต่เพียงอานาปาเป็นสิ่งที่พุทธเจ้าสรรเสริญไม่มากเท่านั้น อานาปานสติปฏินิสขสลัดคืนสลัดคืนอะไรสลัดคืนขันธ์ห้าไง เห็นไหม